รู้สึกดีใจนะคะที่
ฮะ
ท่านศาลให้ความยุติธรรม กับเนี่ยลูกคุณแม่สองคนเนี่ย ลูกปอกับลูกเบิร์ด ก็พอใจแล้วก็ คุณแม่ก่อนมาเนี่ยคุณแม่จุดธูป ขอน้องโมว่า ขอให้ดลใจท่านศาลว่า คนไหนผิด คนไหนถูกขอให้ดลใจท่าน ท่านจะได้ตัดสินได้ยุติธรรมเนี่ยท่านก็ดลใจออกมาแบบนี้เลย ก็ได้รับความยุติธรรมค่ะ แม่ก็ดีใจนะ
ที่คุณแม่บอกว่าได้รับความยุติธรรมแล้วหลังจากนี้วันนี้พอศาลตัดสินแล้วจากนี้มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกแล้วใช่ไหมฮะในมุมส่วนตัวของคุณแม่เนี่ย
ค่ะ เช่นเรื่องอะไรคะ
อย่างเช่นเรื่องข้อตกลงอะไรต่างๆสัญญาปณีประนอมอะไรต่างเรื่องค่าชดเชยต่างๆเนี่ย
อ๋อไม่มีแล้วค่ะไม่มี
เฉพาะจำเลยที่1กับที่2
ค่ะ เฉพาะจำเลยที่หนึ่งกับที่สอง
สัญญาฉบับใหม่ที่ทำวันนี้ ตอนนี้พอจะเปิดเผยรายละเอียดได้บ้างไหมครับคุณแม่
ขออนุญาตอยู่ในสำนวนครับมันจะกระทบต่อรูปคดีครับผมขอ
แล้วก่อนที่จะเดินทางมาศาลก็ได้คุยกันก่อนล่วงหน้าไหมฮะ
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
อืม
ต้องท่านพิจารณาคนเดียว
ครับ
เราไม่ได้คุยกันเลย
กระทั่งมาเจอกันที่ศาลได้คุยกันที่ศาล
ก็ไม่ได้คุยนะ
หมายถึงว่าได้คุยกับ
เราก็ไม่ทราบว่าผลจะออกมาอย่างนี้นะคะเราไม่ทราบมาก่อนเลย
คุณแม่คะพอคดีนี้ศาลท่านลงลดโทษ กังวลถึงกลุ่ม2ไหมคะว่าข้อหาหลักที่เป็นประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอาจจะยกไปเลย
ต้องถามท่านทนายคุณแม่ตอบไม่ได้
กราบเรียน พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจ ก็ตรงนี้ก็อยู่ในเรื่องของการพิสูจน์ ข้อเท็จจริงพิสูจน์ในการสืบพยานหลักฐานต่างๆที่จะนำสู่กระบวนพิจารณาในคดีใหม่นะครับ ก็เป็นเรื่องของในวันที่ 29 มิถุนายนที่จะ 2566 ที่จะต้องมาดูสำนวนตรวจความพร้อมนะครับขออนุญาตไม่ก้าวล่วงในอีกสำนวนหนึ่งนะฮะวันนี้ขออนุญาตคุยเฉพาะ คดีนี้ครับ
ขออนุญาตสอบถามทางฝั่งคุณปอคุณโรเบิร์ตเป็นตัวแทนพูดก็ได้นะคะวันนี้พอศาลมีคำตัดสินออกมาค่ะเราอยากจะพูดอะไรไหมคะเกี่ยวกับคำตัดสินของศาล
ผมเชื่อมั่นในความยุติธรรมนะครับ แล้วก็ ให้ยอมรับนะครับกับ คำตัดสินของท่านผู้พิพากษานะครับผมเชื่อว่าท่านมีดุลพินิจ แล้วก็ มีหลักเกณฑ์นะครับวันนี้เราน้อมรับคำตัดสินของท่านครับ
ทางฝั่งทางอัยการเองพอพี่โรเบิร์ตพูดไปแล้วนะคะ
พี่เบิร์ดนะ
ไม่มีครับไม่เป็นไรครับ
อ่ะพี่เบิร์ดหน่อยเลย
ครับ
พี่เบิร์ดล่ะฮะหลังจากที่ศาลตัดสินแล้วเป็นยังไง
ก็ ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับที่ ให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ็นดูนะครับ แล้วก็มอบความรักให้จริงๆนะครับ จนทำให้จุดจบ ของเรื่องนี้มาถึงตรงจุดนี้ได้นะครับ
จริงๆจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการสอบถามความรู้สึกของทั้งสองคนเกี่ยวกับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนทำให้เราสูญเสียเพื่อนคนหนึ่งไปนะอยากจะพูดอะไรถึง คุณแตงโมนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้น่าจะพอที่จะสื่อสารหรือพูดถึงได้บ้างแล้วค่ะ คุณปอกับคุณโรเบิร์ต
เดี๋ยวเราไปให้สัมภาษณ์ครับที่นี่แล้ววันนี้เราเหนื่อยมากแล้ว
อืม
ขออนุญาตนะครับ
วันนี้เราขอคุยแค่เท่านี้แล้ว
เดี๋ยวนะ
ขอเท่านี้แล้วกันนะครับ
คือ นี้เพื่อที่จะเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ แล้วก็มีความสุขนะครับ วันนี้คุณแม่มีความสบายใจมากที่ศาลท่านวินิจฉัยแล้วก็ลงมติหรือ มีคำพิพากษาออกมาในแนวที่ทำให้จำเลยที่1กับที่2เนี่ย มีความรู้สึกว่าได้รับความยุติธรรม แล้วก็ เยียวยานะครับ ในสิ่งที่จำเลยที่1ถึง2ได้ดูแลคุณแม่มาตลอดเวลานะครับและศาลก็มีความเมตตานะครับคุณปราณีนะครับถึงพิพากษาแล้วก็มีเหตุบรรเทาโทษนะครับ อยากจะให้เกิดภาพที่ประทับใจแล้วก็มีความสุขกับคุณแม่คุณลูกทั้งสองคนนะฮะอยากจะขอ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
เดี๋ยวขออนุญาตถามเพิ่มเติมค่ะคืออย่างที่คุณทนายและคุณแม่เองก็พยายามจะบอกว่าศาลท่านตัดสินออกมาก็เหมือนให้ความยุติธรรมกับทางฝ่ายจำเลย
ครับ
ส่วนตัวคุณแม่เองรู้สึกว่าคำตัดสินของศาลวันนี้ ยุติธรรมสำหรับคุณแม่หรือว่ายุติธรรมสำหรับแตงโมหรือยังคะ
ไม่พอใจ
เข้าใจแล้วค่ะยุติธรรม คุณแม่
พอใจไหมครับพอใจ
คุณแม่ ส่งใจถึงน้องโมตลอดนะคะ ก็คุณแม่ก็คิดว่าน้องโมเนี่ยคือแรง แรงก็คือเฮียน น้องโมเนี่ยเป็นแบบ
ไม่ใช่คุณแม่คุณแม่พอใจในคำพิพากษาวันนี้ไหมครับ
พอใจค่ะคุณแม่จะเล่าให้ฟังว่าอะไรเกิดขึ้น แล้วคุณแม่ก็บอกน้องว่าวันนี้ขอให้น้องเนี่ยคือจุดธูปนะคะ ขอให้น้องมาดลใจท่านศาลให้ตัดสินในคดีนี้ด้วยความยุติธรรม ก็ออกมาแบบนี้จริงๆค่ะ
แบบนี้ก็แปลว่าจะมีอุทธรณ์ต่อไหมคะ
ไม่
คุณแม่ที่เป็นโจทก์ร่วมจะไม่อุทธรณ์แล้ว
ตรงนี้มันเป็นสิทธิฮะแต่ก็อยู่ในอนาคตอยู่ในรูปคดีครับอันนี้จะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ตรงนี้ขอไม่อาจก้าวล่วงนะครับก็เป็นเรื่องของวิธีการนะครับก็อยากจะขออนุญาต ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับวันนี้ทางคุณแม่เหนื่อยพอสมควร
อืม
แล้วก็อยู่ในห้องพิจารณาก็ตั้งครึ่งวันนะครับเดี๋ยวมีโอกาสในโอกาสหน้าก็จะมีโอกาสสัมภาษณ์กันยาวๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกอด
คุณแม่สุดท้ายนี่มีอะไรอยากจะพูดถึงปอกับโรเบิร์ตบ้าง
อืม
ส่วนตัวของแม่เลย
ก็
ก็ถือว่าได้เจอหน้าเจอตากันในวันนี้
อืม ก็สองคนนี้เขาก็เป็นลูกที่ดีนะคะ เขาก็ ดูแลคุณแม่มาตลอด ตลอด1 ปี 3 เดือนเนี่ยเขาดูแลคุณแม่มาตลอดสม่ำเสมอ คือไม่ใช่ว่าคุณแม่หน้าเงินหรือว่าคุณแม่รักเขาเพราะว่าเขาจ่ายเงินมันไม่ใช่คุณแม่เคยพูดในศาลว่า ฉันไม่เอาเงินคุณคุณเอาลูกฉันคืนมา คุณแม่เคยพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่มองขอร้องว่าที่มองว่าคุณแม่หน้าเงินเนี่ยเลิกมองตรงนี้ได้แล้วเพราะว่าศาลเนี่ยได้ตัดสินแล้ว ว่า ความยุติธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆมันไม่ใช่เพราะว่าคุณแม่เห็นแก่เงินที่เขาให้ มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของ ความยุติธรรมจริงๆ
คือสิ่งที่คุณแม่พูดว่าพึงพอใจกับคำตัดสินแล้วก็พึงพอใจกับค่าเยียวยาต่างๆที่ทางทั้งสองให้มา
อืม ค่ะ
แม่ก็ยังมีเรื่องคาใจว่าอยากให้ทั้งสองเนี่ยพูดความจริงกับเหตุการณ์ในวันนั้นอยู่ไหมเหมือนเดิมอยู่ไหมยังยืนยันคำนั้นอยู่ไหม
ไม่แล้วค่ะ คุณแม่วัดได้จาก
ตอนนี้เราได้ข้อยุติแล้ว
ความรู้สึกที่คุณแม่มีกับน้องอะนะว่าน้องสบายดีน้องเงียบไป ก็คือน้อง แบบไปสบายแล้วอะ
เท่ากับว่าทุกอย่างจบแล้วคุณแม่ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของน้องแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ติดใจไม่ติดใจค่ะไม่ติดใจคือมันอาจจะเป็น เหตุบังเอิญคือมันจริงๆแล้วมันก็เป็นประมาทนะตามคำพิพากษานะคะ
แล้วจำเลยก็รู้สึกสำนึกผิดแล้วแล้วก็เยียวยาแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ อืม
ครับ
คำพิพากษาถึงออกมาแบบนี้นะครับก็อยากจะให้กราบเรียนว่าจะขออนุญาตนะฮะว่าเดี๋ยวคุณแม่ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับ
ครับ
นะ
อันนี้คุณปอกับโรเบิร์ตมีอะไรอยากพูดถึงจำเลยอีก4คนไหมฮะ
อาจจะเป็นเรื่องการช่วยเยียวยาที่เป็นข้อตกลงแล้วเห็นคุณแม่บอกว่าทางนู้นยังไม่ได้ช่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะบอกอะไรถึงกลุ่มเพื่อนไหมคะ
ผมมองว่าอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่อง ของแต่ละบุคคลดีกว่านะครับอันนี้เป็นเราไม่ขอก้าวล่วงนะครับเพราะแต่ละท่านก็มี มุมมองวิธีการที่ไม่เหมือนกันนะครับ
แต่ทั้งสองคนก็ยังยืนยันที่จะ ให้ความช่วยเหลือกับคุณแม่อยู่หลัง
100% ครับ 100% ครับผมเคยพูดนะครับครั้งแรกในตอนที่ผม ออกรายการโหนกระแสนะครับว่าเราจะดูแลคุณแม่นะครับแล้วตั้งแต่วันนั้นที่เราพูดเนี่ยเราไม่ใช่เปลี่ยนคำพูดนะครับก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ขออภัยที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้สัมภาษณ์นะครับ
ได้คุยกับทั้งจำเลยที่เหลือมาอย่างคุณกติกคุณอะไรนะ
เราเป็นเพื่อนกันครับเราเป็นเพื่อนกันเราก็มี
แซนมาก
อดีตเราเคยคุยยังไงปัจจุบันเราก็คุยกันอย่างนั้นครับแต่คือเราไม่ได้คุยกันบ่อยแบบเป็นคือเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานแล้วนานๆคุยกันทีก็นานๆคุยกันที